ขายแต่กระเป๋าที่ซื้อมาเก็บ คาร่าให้ราคาแบบที่ว่าให้ราคาเท่าตลาดเลยนะ กระเป๋าที่ได้ไปเนี่ยบอกจริงๆว่าคุ้มค่ามากๆ ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า สิบ ปีนะคะทำให้ร้านคาร่านะคะ มีฐานลูกค้าที่มั่นคง และแน่นแฟ้นกับทางร้านทุกใบคาร่าล้วนคัดสรรมาแล้วทำให้กระเป๋าที่ได้มาส่วนใหญ่เป็นสภาพ kept และ used like new เยอะมากนะคะ ยกตัวอย่างอย่างใบนี้นะคะ Dior Book Tote เพื่อนๆดูสิคะว่าสภาพกระเป๋าใบนี้ใช้หรือยัง เป็นกระเป๋าที่แทบไม่ได้ใช้งานคือเก็บไว้เฉยๆ อันนี้บอกเลยนะคะว่าลูกค้าทุกคนนะคะ ที่จะมาซื้อที่นี่บอกเลยว่าเราอ่ะคัดมาทุกกระเบียดนิ้วจริงๆ สินค้าที่ร้านนะคะ ถ้าเป็นชิ้นไหนที่เป็น new เราต้องซีเรียสและมั่นใจจริงๆว่าอันนี้คือ new และการที่ลูกค้าได้สินค้า new จากคาร่าเนี่ยให้ลูกค้ามั่นใจเลยว่าอันนี้ new แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นมาที่ค่ะมาที่ ClaraBrandname นะคะ